ในโลกของสงครามทางอากาศยุคใหม่ อำนาจไม่ได้วัดจากขนาดของเครื่องบินหรือความเร็วเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่กลับวัดจากระยะที่เข้าถึงการตรวจจับและเวลาไม่กี่มิลลิวินาทีที่ตัดสินชะตาการรบระหว่างสองฝ่าย และในเวทีใหม่ของน่านฟ้าแห่งอนาคต มีขีปนาวุธอยู่หนึ่งรุ่นที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเป็นผู้เปลี่ยนเกมอย่างเงียบ เขานั่นคือ PL-15 ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลของจีน ที่ถูกออกแบบมาให้ทันสมัย ฉลาดล้ำ และไกลเกินคาด PL-15 ไม่ได้เป็นผลผลิตของความทะเยอทะยานอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของความจำเป็น จากการที่จีนตระหนักว่ากลยุทธ์การป้องกันทางอากาศของตนต้องพัฒนาให้เท่าทันเทคโนโลยีและยุทธวิธีของคู่แข่งในยุคใหม่ ในยุคที่เครื่องบินล่องหน การรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ และการควบคุมผ่านระบบเครือข่ายกลายเป็นเรื่องปกติ PL-15 จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อไม่ใช่แค่ตามทันแต่เพื่อล้ำหน้าคุณตามข้อมูลที่เปิดเผย ขีปนาวุธ PL-15 มีระยะยิงประมาณ สองร้อย กิโลเมตร หรืออาจมากกว่านั้นในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม นั่นหมายความว่ามันสามารถยิงใส่เป้าหมายที่อยู่ไกลเกินกว่าที่นักบินจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และทำให้เครื่องบินที่ติดตั้ง PL-15 กลายเป็นภัยคุกคามในระดับยุทธศาสตร์ แม้จะอยู่ห่างจากแนวรบหลากหลายร้อยกิโลเมตร หัวใจสำคัญที่ทำให้ PL-15 มีระยะยิงที่ยาวไกลเช่นนี้ มาจากระบบขับดันแบบ Dual Solid Rocket หรืออาจมีแผนพัฒนาไปสู่ Ramjet ในอนาคต ขีปนาวุธรุ่นเก่ามักสูญเสียพลังงานหลังจากถูกยิงไปได้ระยะหนึ่ง แต่ PL-15 ถูกออกแบบให้ยังคงความเร็วและความคล่องตัวได้ตลอดเส้นทางการบิน จนถึงระยะสุดท้ายของการโจมตีแต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะสิ่งที่ทำให้ PL-15 น่าจับตามองที่สุด คือระบบนำวิถีขั้นสูงที่ติดตั้งมาในตัวหัวรบ นั่นคือ เรดาร์ AESA วงเล็บเปิด A C E Electronically Scanned Array วงเล็บปิด ซึ่งเป็นเรดาร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้หลายรายการพร้อมกัน และทนทานต่อการรบกวนจากคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบ jamming ได้เป็นอย่างดีจะช่วยให้ PL-15 สามารถล็อกเป้าหมายด้วยตัวเอง และสามารถปรับทิศทางขณะบินได้อย่างแม่นยำ แม้เป้าหมายจะพยายามหลบหลีก หรือมีการใช้ระบบหลอกสัญญาณ การปรับทิศทางแบบ real time นี้ทำให้ PL-15 มีความแม่นยำสูงขึ้นมากในระยะที่ไกลกว่าขีปนาวุธทั่วไปเมื่อนำ PL-15 ไปใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด เช่น J-14 J-16 และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง J-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนของจีน ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบในการปฏิบัติการเชิงรุกและป้องกันจากระยะไกล เครื่องบินจะทำหน้าที่เป็นจุดสั่งการกลางที่ส่งข้อมูลให้กับ PL-15 ขณะอยู่ในอากาศ และทำให้การยิงไม่ใช่แค่การสุ่มยิง แต่เป็นการตัดสินใจจากข้อมูลจริงหากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นของชาติตะวันตก เช่น เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ของสหรัฐอเมริกาหรือ Meteor ของยุโรป PL-15 ก็จัดอยู่ในระดับเดียวกันในด้านระยะยิงและความสามารถในการรบ โดย เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี มีประสบการณ์ในสนามความน่าสนใจของ PL-15 ไม่ได้อยู่แค่ในตัวมันเอง แต่มันคือหนึ่งในฟันเฟืองของระบบป้องกันประเทศสมัยใหม่ ที่ไม่ได้อาศัยเพียงพละกำลัง แต่พึ่งพาการเชื่อมโยงแบบเครือข่ายอัจฉริยะ การสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างขีปนาวุธกับเครื่องบินแม่ หรือแม้แต่ศูนย์บัญชาการบนภาคพื้น ทำให้ทุกการยิงเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่การโจมตีจุดเดียวนอกจากบทบาทเชิงรุก PL-15 ยังช่วยสร้างระยะปลอดภัยให้กับเครื่องบินขับไล่ที่ติดตั้งมันอีกด้วย เพราะระยะยิงที่ไกลกว่าทำให้เครื่องบินสามารถรักษาตำแหน่งอยู่หลังแนวปะทะ โดยไม่ต้องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง เครื่องบินยังคงสามารถคุกคามศัตรูได้จากระยะไกล โดยที่ตัวเองยังอยู่ในระยะปลอดภัย ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญการปรากฏตัวของ PL-15 ยังส่งผลต่อการวางแผนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคต่างๆทำให้กองทัพของหลายประเทศเริ่มปรับเปลี่ยนแนวทางการลาดตระเวน การกระจายกำลัง และการจัดรูปแบบของฝูงบินใหม่อย่างระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่าการปะทะกับเครื่องบินที่ติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลแบบนี้ ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่น้อยแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลภารกิจจริงในสนามรบ แต่จากการฝึกซ้อม การทดลองยิง และการจัดแสดงอย่างต่อเนื่อง PL-15 ได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบที่พร้อมใช้งาน ไม่ใช่เพียงแค่ต้นแบบ หรืออยู่ในห้องทดลองอีกต่อไป ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอของการปรากฏตัวในเวทีระดับนานาชาติ บ่งบอกถึงความมั่นใจในระบบ และแสดงถึงความพร้อมเชิงปฏิบัติการแต่นวัตกรรมเช่นนี้จะไร้ความหมาย หากไม่มีระบบสนับสนุนและยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม PL-15 ไม่ได้เป็นอาวุธมหัศจรรย์ที่บินได้เอง มันคือเครื่องมือที่ต้องอาศัยความเข้าใจ การฝึกฝน และการเชื่อมโยงแบบบูรณาการกับระบบอื่น ขอทั้งนักบิน ระบบเรดาร์ และข้อมูลจากสนามรบ การใช้ขีปนาวุธอย่างมีประสิทธิภาพจึงขึ้นอยู่กับบริบทมากกว่าตัวขีปนาวุธเพียงอย่างเดียวสิ่งที่ PL-15 กำลังสะท้อนให้เราเห็นคือทิศทางของอนาคต ขีปนาวุธยุคใหม่ไม่ใช่แค่บินตรงและเร็ว แต่ต้องฉลาด คิดเองได้ และสื่อสารกับระบบอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการหลบเลี่ยงการรบกวนสัญญาณการเลือกเป้าหมายใหม่ หรือการปรับเส้นทางการบินแบบอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้คือพัฒนาการที่ทำให้ PL-15 กลายเป็นอาวุธที่เปลี่ยนวิธีคิดของสนามรบคุณผลลัพธ์คือ การเปลี่ยนความคิดของศัตรูตั้งแต่ยังไม่ต้องยิง แม้จะไม่มีขีปนาวุธถูกปล่อยจริงก็ตาม แค่มี PL-15 อยู่ในสนาม ศัตรูก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการบิน วางระยะห่างใหม่ หรือแม้แต่ยกเลิกภารกิจกลางคัน นี่แหละคือพลังเงียบที่ขีปนาวุธยุคใหม่มีมากกว่าการทำลายล้าง และถ้าคุณสงสัยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ PL-15 อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของตระกูลขีปนาวุธที่มีความฉลาดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ใช้เทคโนโลยี ไอ อาร์ พิเศษไกลกว่าเดิม หรือมีการควบคุมร่วมกันแบบฝูง วงเล็บเปิด Swarm Targeting วงเล็บปิด ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ในทศวรรษหน้าในภาพรวม PL-15 คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงเชิงแนวคิดของการสู้รบทางอากาศ มันไม่ได้พยายามเอาชนะด้วยความเร็วที่สุด หรือการโจมตีที่ใหญ่ที่สุด แต่มันชนะด้วยการควบคุมข้อมูล การใช้เครือข่าย และความแม่นยำ มากกว่าที่โลกเคยเห็นหากคุณรู้สึกทึ่งกับเทคโนโลยีเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ว่า ขีปนาวุธแบบไหนที่คุณคิดว่าจะเป็นอนาคตของการรบทางอากาศ คุณและแน่นอน กดติดตาม Auto Studio ของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของอาวุธล้ำยุค เครื่องบินขับไล่สุดล้ำ และขีปนาวุธที่เปลี่ยนเกมสงครามของศตวรรษนี้เพราะทุกน่านฟ้าในวันนี้ ไม่ใช่แค่สนามบิน แต่มันคือพื้นที่ของการเปลี่ยนอนาคตด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีครับ รบจริงจำนวนมาก และมีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของ No Escape Zone อันกว้างขวาง แต่ PL-15 ก็มีจุดแข็งที่แตกต่าง โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับระบบและพิสัยที่ยาวเกินมาตรฐานคุณสำหรับนักบินศัตรู ความน่ากลัวของ PL-15 ไม่ใช่แค่ในแง่เทคโนโลยี แต่มันคือผลกระทบทางจิตวิทยา การที่ต้องวางแผนบิน การหลีกเลี่ยง การกำหนดระยะห่างจากแนวรบใหม่ทั้งหมด เพียงเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายสามารถยิงได้ก่อนในระยะที่ตนเองยังไม่ทันตรวจจับ เปลี่ยนวิธีคิดของภารกิจทั้งหมดทันทีจุดประสงค์ของการสร้าง PL-15 จึงไม่ใช่แค่เพื่อทำลายเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น แต่ยังเพื่อทำลายความมั่นใจของระบบสนับสนุนศัตรู เช่น เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า วงเล็บเปิด AWACS วงเล็บปิด เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ หรือแม้แต่เครื่องบินลำเลียง การตัดการสนับสนุนจากแนวหลังหมายถึงการลดขีดความสามารถของเครื่องบินรบแนวหน้าแบบอัตโนมัติในเชิงวิศวกรรม PL-15 มีความยาวประมาณ สี่ เมตร ใช้โครงสร้างที่เรียบ ลู่ลม และมีครีบควบคุมการบินตรงกลางลำ พร้อมปลายหางเพื่อความมั่นคงในการบิน ทรงหัวของมันเรียวยาว โดยมีเรดาร์ AESA ฝังอยู่ด้านใน และยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องยิง ซึ่งทำให้สามารถรับข้อมูลใหม่จากภาคพื้นดินหรือเครื่องบินร่วมภารกิจได้ตลอดเส้นทางแม้จะไม่มีข้อมูลการใช้งานในสนามรบจริงอย่างเป็นทางการ แต่การที่ PL-15 ปรากฏในงานแสดงอาวุธทางทหาร การฝึกซ้อมจริง และรายงานของกองทัพอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นสัญญาณว่าขีปนาวุธรุ่นนี้พร้อมรบและกำลังถูกนำไปใช้จริงมากกว่าที่หลายฝ่ายคาดไว้